พาทุกคนมานี่กันจ้าบารมีหอยจ้ามาถึงระยองก็ต้องกินร้านนี้เท่านั้นเพราะว่าเขาขึ้นชื่อมากกำลังดังใน TikTok มากเธอ ดูสิคนเยอะมาก ไปดูซิว่าวันนี้จะได้กินเลยอะไรอร่อยอร่อยบ้างที่นี่ไปเลยจ้า
สมคำร่ำลือมากพวกเธอเกินเรื่องเกินเบอร์ไปเยอะมากๆเลยอ่ะที่บารมีหอยอ่ะเธอดูสิความอร่อยความจึ้งความไม่จกตาของเขาว่าวันนี้มารอคิวตั้งแต่ประมาณเก้าโมงยี่สิบห้านาทีก็คือต้องมาถึงร้านแล้วเพื่อจะได้มา eat ขนาดนี้เพราะของมันน่า eat มาก วันนี้จากคนไม่กินข้าวยังต้องยอมกินเมนูนี้อ่ะข้าวผัดปูที่เนื้อปูแน่นทุกคำเป็นก้อนทุกคำจริงหมึกน้ำดำที่ผัดก็คือเวอร์มาก กลิ่นรสชาติก็คือดียำสี่ไข่ก็คือใช่ทุกอย่างมันคือใช่ทั้งหมดเธอ นี่ยำสี่ไข่คำโตโตชิมให้เห็นไปเลยว่าทุกจานคือจึ้งบอกแล้วว่าร้านเนี้ยระยองมาถึงต้องมาบารมีหอยจริงๆจ้ะเธอ รีบมาแต่เช้าจะดีมากเพราะว่าหนึ่งได้ที่จอดรถสองได้โต๊ะนั่งแล้วก็สามคือได้กินเร็วแบบนี้วันนี้มาถึงระยองแล้วกับบารมีหอย